นี้ข้าพเจ้าได้ทำการตักเตือนผ่านหัวหน้าหมู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตามที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้บังคับการค่ายนะคะให้ไปตรวจ ให้ไปตรวจที่พักของลูกเสือผู้หญิงกองที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งถึงสิบ ผลปรากฏว่านะคะ ในบริเวณ shelter บาง shelter เนี่ยจะมีขยะอยู่รอบนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะห้องน้ำ แล้วก็มีบางส่วนที่กระเป๋าเสื้อผ้ายังไม่เรียบร้อยแต่ส่วนใหญ่ก็จะพัฒนาดีขึ้นกว่าเมื่อวาน นะคะ แล้วก็มีขยะ ที่ส่งกลิ่นเหม็นห้องน้ำที่ส่งกลิ่นเหม็นนะคะเพราะงั้นเนี่ยเมื่อตะกี้ข้าพเจ้าได้ตักเตือน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะงั้นขอเป็นว่าในวันต่อไปให้พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ข้าพเจ้านะครับได้รับมอบหมายจากผู้กำกับ ค่ายนะครับให้ไปตรวจ ระเบียบเครื่องแต่งกาย และค่ายที่พัก ของลูกเสือ กองสองที่หนึ่งถึงหมู่ที่เจ็ด ปรากฏว่านะครับจากการตรวจ ยังมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข นะครับ ข้าพเจ้าได้บอกผ่าน หัวหน้าหมู่ ให้มาปรับปรุงแก้ไข เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตามที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้บังคับการค่าย ให้ไปตรวจความเรียบร้อยของหมู่บริการ ซึ่งได้รับผิดชอบบริเวณ หอประชุม ปรากฏว่าหมู่บริการได้ไปทำความสะอาด ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อวานก็จะดีขึ้นกว่าเล็กน้อย และก็ขอแจ้งเพิ่มเติมในวันต่อไปหมู่ไหนที่ได้รับเป็นหมู่บริการขอให้เพิ่ม ความเรียบร้อยดูแลความสะอาดบริเวณรอบๆของหอประชุม ซึ่งทางนี้ก็ได้บอกผ่านนายหมู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ก็ด้วยความห่วงใย นะของผู้กำกับทุกคน และในวันนี้ก็เช่นกัน เรามีกิจกรรม อีกทั้งวัน ก็ฝากพวกเราทุกคนว่าขอให้ ทำกิจกรรมด้วยความระมัดระวัง มีความรับผิดชอบร่วมกัน เน้นในเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่าวันนี้จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการผจญภัย ส่วนช่วงเช้าก็จะเป็นกิจกรรมเอาวิดู ในทุกเรื่องเหมือนกันถ้าเราประมาท ถ้าเราไม่ระมัดระวังหรือ เล่นจนเกินความจำเป็นเมื่อไหร่ โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคน ใช้ความระมัดระวัง และร่วมกัน ที่จะดูแลด้วยกัน รับผิดชอบร่วมกัน ช่วยกันตักเตือนดูแล ให้ทำกิจกรรมผ่านไปได้ด้วยความปลอดภัย และโดยสวัสดิภาพ ขอขอให้ทุกคนมีความสุขกับกิจกรรมที่พวกเราจะได้รับในวันนี้ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคน โชคดี สวัสดีครับ
กองรบ วันทยาวุธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบครับ ค่ะก็ถือว่าเสร็จพิธีตอนเปิดกองตอนเช้านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมอีกสองกิจกรรมที่ทดสอบความสามารถความแข็งแกร่งของพวกเรา เพราะฉะนั้นอยากจะให้พวกเราปฏิบัติกิจกรรมอย่างเต็มที่นะคะ แต่ถ้าเราปฏิบัติกิจกรรมกันกับชุดลูกเสือมันก็คงจะไม่สนุกเพราะว่าเราใส่กระโปรงกันผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอนัดหมายนะคะ หลังจากที่แยกกองแล้วนะคะ ให้พวกเราไปสวมชุดลำลองนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันที่ด้านหน้านี้นะคะ เพื่อที่จะปฏิบัติกิจกรรมต่อไป ออขอเวลาขอกำหนดเวลาหน่อยนะคะว่าในการไปเปลี่ยนชุดนั้นให้พวกเราทำด้วยความรีบเร่ง เพราะว่าตอนนี้เวลามันก็ล่วงเลยมาแล้ว ถ้าเกิดว่าเรายืดเวลาไปมากกว่านี้ พวกเราจะร้อนในการทำกิจกรรมนะคะ ขอนัดเวลาว่า สิบห้า นาทีพอไหมคะ สำหรับการเปลี่ยนชุด นะคะ สิบห้า นาทีหลังจากนั้นแล้วให้มาพร้อมกันบริเวณตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะปฏิบัติปฏิบัติกิจกรรมมันต่อไปนะคะ กองตรง กองแยก